พร้อมเสียสละจิต
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในวันที่ 5 ธันวาคม 2565 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล กองทัพน้อยที่ 2 ได้จัดกำลังจิตอาสาร่วมบริจาคโลหิต สนับสนุนให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา เพื่อเก็บไว้ใช้ในยามที่จำเป็น และเป็นการป้องกันวิกฤตการขาดแคลนโลหิตในอนาคต โดยมีพลตรีภาณุพงษ์ พุทธาศรี รองแม่ทัพน้อยที่ 2 เป็นผู้แทนแม่ทัพน้อยที่ 2 ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจแก่กำลังพลที่ร่วมบริจาคโลหิตในครั้งนี้ด้วย
ทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ ลมสายทานนำไปไหลไปทั่วแดน